สวัสดีเช้าวันอังคารที่ 23 พฤศจิกายนค่ะ ยิวพันธบัตรสหรัฐทะยานนำโดยอายุ 5 ปีบวก 11 basis point ทำจุดสูงสุดใหม่ของขาขึ้นรอบนี้ เช่นเดียวกับตัว 2 ปี ยิวแท้จริงพุ่งแรงกว่าเสียอีกค่ะ 5 year tips บวก 15 basis point ส่วนพวกที่อายุยาวกว่านั้นปรับตัวขึ้นเกิน 10 basis point ทั้งหมด ขณะ 10 year tips เข้าใกล้ลบ 1% ความคาดหวังเงินเฟ้อเฉลี่ย 5 ปีข้างหน้าหรือ 5 year break even ปรับตัวลง 4 basis point ปิดต่ำกว่า 3% ครั้งแรกตั้งแต่ 9 พฤศจิกายน NASDAQ ลบ 1.26% underperform ดัชนีหลักๆของสหรัฐ หุ้นในกลุ่ม Communication Services Technology ร่วงแรงกว่า 1%ส่วนทาง Energy Financials ที่บวกเกิน 1%ค่ะ ดัชนีความกลัว VIX พุ่งทะลุ 19 จุดสูงสุดใน 6 สัปดาห์ ทองร่วงลงอย่างหนักพร้อมคริปโต ขณะสินค้าโภคภัณฑ์อื่นๆ ค่อนข้างทรงตัว ตลาดปรับความคาดหวังว่าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยเร็วกว่าเดิม แม้ไบเดนเสนอชื่อคนเดิมคือคุณเจอโรม พาวเวลนั่งประธานต่ออีก 4 ปี พร้อมดันผู้ว่าสายเดโมแครตคนเดียวในบอร์ดอย่างคุณไลโอเบรนาร์ดขึ้นเป็นท่านรองแทนคุณริชาร์ดคาริดา ซึ่งหมองไปนานแล้วด้วยข่าวเทรดหุ้นช่วงวิกฤตโควิด CME Fed Watch 2 สะท้อนโอกาสเกือบ 80% ที่เฟดจะขึ้นดอกเบี้ยเดือนมิถุนายน และมีความน่าจะเป็นสูงเกิน 60% ที่ดอกเบี้ยจะขึ้นอย่างน้อย 3 ครั้งในปี 2022 ค่ะ นักกลยุทธ์ KTAM เตือนไว้เมื่อวันศุกร์เกี่ยวกับตัวเลือกประธานเฟดโดยให้ฟังหูไว้หู เปิดใจใช้เหตุผลเป็นหลัก และเตรียมสภาพคล่องไว้รองรับความผันผวน แถมย้ำหลายต่อหลายครั้งให้ซื้อสะสมสินทรัพย์ที่น่าจะได้ประโยชน์จากดอกเบี้ยและยิวพันธบัตรสหรัฐปรับตัวขึ้น ประกอบด้วย KT Finance KTJP Fund และ KT Japan เพราะเงินเฟ้อรอบนี้มีดีมานด์จากการบริโภคและตลาดแรงงานแข็งแกร่งเป็นปัจจัยขับเคลื่อน ดอกเบี้ยสหรัฐจึงมีแนวโน้มเป็นขาขึ้นชัดเจนค่ะ วันนี้ตลาดญี่ปุ่นหยุด ส่วนกองทุนต่างประเทศอื่นๆ เปิดทำการปกติ KT Finance สะสมเพิ่มได้ ขณะหุ้นเติบโตสูงอย่างกลุ่มเทคโนโลยีปรับตัวลงแรง ถือเป็นโอกาสดีที่จะสะสมเทคยุโรป KT Eurotech ซึ่งได้เปรียบเหนือกว่าเทคสหรัฐในแง่สภาพคล่อง เพราะเฟดคงเข้มงวดนโยบายการเงินและขึ้นดอกเบี้ยเร็วกว่า ECB ส่วนผู้ลงทุนที่เน้น Income Assets ทยอยสะสม KT China Bond ได้เลยค่ะ เพื่อรับประโยชน์จากยิวสูง ตลอดจนแนวโน้มผ่อนคลายสวนชาวโลกของ PBOC มาดูกันถึงการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นเมื่อวานกันบ้างนะคะ SET Index ปิดที่ 1,649.54 จุด บวก 0.27% มูลค่าการซื้อขาย 94,488 ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยปรับตัวขึ้นได้ดีกว่าคาด แม้กลุ่มพลังงานถ่วง แต่กลุ่มสื่อสารช่วยหนุน อีกทั้งกลุ่มอื่นๆ บวกได้บ้างช่วยประคองตลาด ส่วนในฝั่งของตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ 70,998 ล้านบาท และยิวพันธบัตรอายุ 5 ปีปิดที่ 1.2% ไม่มีการเปลี่ยนแปลงจากเมื่อวาน ค่าเงินบาทปิดตลาดเย็นวันนี้ที่ 32 บาท 90 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐค่ะ เงินบาทปิดอ่อนค่าจากแรงซื้อดอลลาร์ที่เข้ามาช่วงบ่าย และจากตลาดพันธบัตรที่ต่างชาติยังซื้อสุทธิอยู่ที่ 5,000 ล้านบาท นอกจากนี้ค่ะบาทอาจอ่อนค่าจากความกังวลที่ฝั่งยุโรปเริ่มกลับมาใช้มาตรการล็อกดาวน์อีกครั้ง ส่งผลให้แนวโน้มการท่องเที่ยวของประเทศไทยอาจมีความไม่แน่นอนมากขึ้น มาดูทางฝั่งของเอเชียกันบ้างค่ะ นิกเกอิตลาดหุ้นโตเกียวปิดบวกเล็กน้อย เนื่องจากความกังวลที่ว่าการแพร่ระบาดรอบใหม่ของโควิด -19 ในยุโรป จะทำให้การฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกชะลอตัวนั้น ได้บดบังปัจจัยบวกจากดัชนีดาวโจนส์ฟิวเจอร์ที่ปรับตัวขึ้น นิกเกอิปิดไปที่ 29,774.11 จุด บวก 0.09% ส่วนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดบวกค่ะ โดยได้รับแรงหนุนจากการคาดการณ์ที่ว่าธนาคารกลางจีนจะผ่อนคลายนโยบายการเงินเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ ซึ่งรวมถึงการปรับลดสัดส่วนการกันสำรองของธนาคารพาณิชย์ เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดที่ 3,582.08 จุด บวก 0.61% ส่วนดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดบวกเมื่อคืนนี้ค่ะ หลังจากที่ประธานาธิบดีคุณโจไบเดนตัดสินใจเสนอชื่อคุณเจอโรมพาวเวลให้ดำรงตำแหน่งประธานเฟดเป็นสมัยที่ 2 อย่างไรก็ดีนะคะ S&P 500 และ NASDAQ ปิดในแดนลบ โดยรับแรงกดดันจากการพุ่งขึ้นของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ โดยดาวโจนส์ปิดที่ 35,619.25 จุด บวก 0.05% S&P 500 ปิดที่ 4,682.94 จุด ลบ 0.32% และ NASDAQ ปิดที่ 15,854.76 จุด ลบ 1.26% ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นยุโรปปิดลบในวันจันทร์ค่ะ โดยถูกกดดันจากความกังวลเกี่ยวกับการขยายตัวทางเศรษฐกิจ เนื่องจากจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด -19 เพิ่มขึ้น และหลายประเทศในยุโรปกลับไปดำเนินมาตรการล็อกดาวน์ครั้งใหม่ CAC 40 ปิดที่ 7,105.00 จุด ลบ 0.10% DAX ปิดที่ 16,115.69 จุด ลบ 0.27% และฟุตซี่100ปิดที่ 7,255.46 จุด บวก 0.44% ค่ะ ส่วนค่าเงินดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าเมื่อเทียบกับสกุลเงินหลักๆ หลังจากที่ประธานาธิบดีคุณโจไบเดนตัดสินใจเสนอชื่อคุณเจอโรมพาวเวลให้ดำรงตำแหน่งประธานเฟดเป็นสมัยที่ 2 ส่วนในฝั่งของสัญญาน้ำมันดิบเวสตลาดนิวยอร์กปิดบวกเมื่อคืนนี้ค่ะ เพิ่มขึ้นมา 1% ปิดที่ 76 ดอลลาร์ 75 เซนต์ต่อบาร์เรลขานรับรายงานข่าวที่ว่ากลุ่ม OPEC และ OPEC Plus อาจปรับแผนการผลิตหากสหรัฐและพันธมิตรทำการระบายน้ำมันออกจากคลังสำรอง ส่วนในฝั่งของเบรนท์เองค่ะบวก 1% ปิดที่ 79 ดอลลาร์ 70 เซนต์ต่อบาร์เรล สัญญาณทองคำตลาดนิวยอร์กปิดร่วงลงกว่า 2.4% เมื่อคืนนี้ค่ะ ทำสถิติดิ่งลงในวันเดียวที่รุนแรงที่สุดนับตั้งแต่วันที่ 6 สิงหาคมปีนี้ โดยราคาทองถูกกดดันจากการแข็งค่าของสกุลเงินดอลลาร์และการดีดตัวของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ หลังจากที่ประธานาธิบดีคุณโจไบเดนประกาศเสนอชื่อคุณเจอโรมพาวเวลให้ดำรงตำแหน่งประธานเฟดเป็นสมัยที่ 2 สัญญาณทองคำตลาดโคเม็กซ์ส่งมอบเดือนธันวาคมลบไป 2.45% ปิดไปที่ 1,806 ดอลลาร์ 30 เซนต์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ และนี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากในเช้าวันนี้นะคะ และในช่วงนี้เรายังคงต้องทำ Social Distancing แต่ว่าทุกคนก็สามารถทำธุรกรรมลงทุนได้ง่ายๆผ่านแอปพลิเคชัน KTAM Smart Trade แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้ค่ะกับดิฉันวรวรรณ ตินลาสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ